น้องนนมุกมาดาเล่นได้มั้ยคะน้องอ,อ้อเอน้องอ,อ้อมนี่ชื่อจริงๆๆชื่ออะไรคะน้องอ้อมนี่ชื่อจริงชื่ออะไรคะมันตามาแล้ววันนี้เหมือนมันตาจะมาแดงมันตาจะชนะนานนให้ได้เลยวันนี้ หนุ่เพื่อนชื่อพอ,อ,อชื่อจริงชื่ออะไรคะลูกใครหรอครับใครหรอครับอ่าเพื่อนผู้หญิงที่ชื่ออ้อมาค่ะชื่อสอบกไหนครับอะไรนะสอบกไหนสอบบทไหนอ่ะกิติภาเข้ามาเลยอ่ะตอนนี้เหลือใครอีกไหมคิชอราจะได้เริ่มสตาร์ทเลยเลยอ,อ่น เข้ามาแล้วเหลือใครอีกไหมคะชนาทิพนิ่มเจิงเนาะเป็นวนิชยยาแก้วสุวพังพี่ภูเข้ามาหรือ,อยังลูกโบนังน,น้องฟิน โอเคเราเริ่มเลยไหมคะเริ่มเลยไหมทีเชอร์ขออนุญาตปิดไม้นะเผื่อเรียมไม่ได้เสียงทิเชอร์ในการภาคสามครั้งนี้ศึกนี้ใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ First of all it's hard to a band wave Ah e s s i o n number one Let's เป็นหรือไม่นักเรียนตอบข้อไหนคะสีน้ำเงินหรือสีแดงเยอ,อ่ะตอบฟอนะคะเป็นสินค้าไม่จำเป็นนะคะตอนนี้อันดับที่หนึงก็คือน้องการอันดับที่สองคือน้องวินนะคะมันตามาอันดับที่สามแก้วสุภาพอันดับที่สี่และน้องรูอันดับที่ห้านะ ให้ไวเลสโก้อาหารห้ามงเป็นสิ่งที่ ตอบทูเยอะอนักเรียนต้องทวนคำถามใหม่นะอาหารห้ามูเขาถามว่าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยจริงหรือไม่คำตอบก็คือไม่จริงคือตอบ4สีแดงนะคะ Question number t Let's go <S ข้อใดเป็นสินค้าที่ควรเลือกซื้อโอ้โหข้ยาก แทงน้ำเงินสีหลือหรือสีเขียวเป็นสินครลืกเอหรือว่าคเลือกซื้อโทรศัพท์ี่ชเล่นเกมอันตอบสีน้ำเงินนะคะควรเลือกซื้อต้องจับชายเพื่อทานอาหารเย็นนะคะเรามาดูกันค่ะตอนนี้ ะะอันดับที่สองน้องกานอันดับที่สามน้องมันตาอันดับที่สี่น้องฟินอันดับที่ห้าล้านนัมเบอร์โฟคอสุดท้ายตอบให้เร็วตอบให้ไวและตอบให้ถูกต้องถ้านักเรียนพร้อมแล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว let's go ข้อใดเป็นสินค้าที่ไม่ควรเลือกสนีแดงนังสือเรียนสีน้ำเงินป๊อปอิดสีเหลืองถุงเท้านักเรียนอะตอบสีน้ำป๊อปอิดนะคะตอบถูกทุกคนเลย Very good อันดับที่สามได้แก่พิมทุกะคนครับน้ำจัดที่สอง นะะค้องดินได้ที่หนึ่งมาัตาอันดับที่สี่น้องดินอันดับที่ห้าอ่ากลับมาหันที่หน้าตูกลับมาที่หน้าตูสนุกไหมคะสนุกครับสนุกครับ อนุญาตไปะปะสวะครับนี่ครับ,บอะนักเรียนเตรียมอย่านหนังสือวิชาสังคมขึ้นมาหรือ,อยังคะครับโอเคอเเน่ะอะเดี๋ยวเราเรียนเราเล่นเกมไปแล้วต่อมาเรามาเริ่มเรียนกันนะคะระหว่างที่นักเรียนเรียนนักเรียนก็ต้อง ปิดไม่และตั้งใจเรียนนะคะมีสมาธิในการเรียนนะคะอ่ะโอเคอ่ะปิดไม่อ่ะปิดไม่โอเค,อออเ,คเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ครมีขึ้นหน้าจอลบพยักหน้าหนึ่งทีพรมีขึ้นหน้าจอไหมลูกขึ้นละพยักหน้าหนึ่งทีนนอ,งทอ่าโอเคคุณนอานนท์ได้ยินเสียงคุณครูชัดแจ๋วไหมคะอค๋อชัดแจ๋วค่ะชัดแจ๋วค่ะโอเคค่ะอ่ะเราเรียนในเรื่อง,งการวางแผนหาอะไรได้ที่มีสุจริตและเหมาะสม อีกครั้งนะคะการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะคะโอเคก่อนที่เราจะเข้าสูบ่บทเรียนเรามาทบทวนความรู้จากที่เราได้เรียนครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปก็คือเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงินใช่ไหมคะลูกเป็นสิ่งที่จําเป็นเพราะทําให้นักเรียนนะคะ ใช้ใจ่ายเงินได้อย่างเหมาะสมการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองนะคะจะช่วยให้นักเรียนทราบในแต่ละวันได้ใช้จ่ายในสิ่งที่จําเป็นและมีเงินเก็บเหลือออมเท่าไหร่นักเรียนได้หยอดหยอดกระปุกบ้างลูกหยอดใช่ไหมคะอ่าโอเคอ่ะาม,มาทบทวนคับ แล้วนะคะเราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ,ะเดี๋ยวเราเรียนในคลิปวิดีโอนะคะรับชมวิดีโอเรื่องการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมได้เลยค่ะโอเคใกล้จะปิดเทอมแล้วนักเรียนวางแผนจะทำอะไรในช่วงปิดเทอมบ้างคะคุณแม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดครับปิดเทอมนานๆอย่างนี้นักเรียนสามารถหาไรายได้กับตนเองได้นะคะ หนูยังเป็นเด็กหนูสามารถทำได้ด้วยหรือคะได้สิคะอย่างพลอยที่บ้านปลูกผักพลอยก็นำผักไปขายเพื่อสร้างรายได้เพลนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้คะ่ะนักเรียนคะการสแสวงหารายได้นั้นจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะนั่นก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆมีวิธีการหาไรายได้เพิ่มเติมในช่วงปิดเทอมอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างคะคิดออกกันหรือเปล่าถ้ายัางคิดกันไม่ออกเรามาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงปิดเทอมใครไปทำอะไรกันมาบ้างเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนปิดเทอมที่ผ่านมาใครทำอะไรกันมาบ้าง พลอยช่วยคุณพ่อเก็บผักจากที่บ้านแล้วนําไปขายที่ตลาดค่ะพลอยช่วยคุณพ่อทุกวันเลยคุณพ่อจึงแบ่งเงินให้พลอยค่ะแล้วพลอยนําเงินที่ได้ไปทําอะไรคะพลอยแบ่งเงินเป็นสองส่วนค่ะส่วนแรกพลอยนําเงินไปฝากที่ธนาคารและส่วนที่สองพลอยนําไปซื้อรองเท้านักเรียนใหม่ค่ะดีมากค่ะพลอย แล้วคนอื่นล่ะคะทำอะไรกันบ้างผมช่วยพับถุงกระดาษให้คุณป้าครับคุณป้าจึงแบ่งเงินให้ผมส่วนหนึ่งส่วนเงินที่ผมได้ก็นำไปหยอดกระปุกครับเก่งมากเลยค่ะเต้ยผมครับผมเก็บขวดพลาสติกไปขายเวลาผมเดินผ่านบ้านไหนแล้วก็มีขวดพลาสติก ผมก็จะเก็บสะสมครับแล้วคุณครูขออนุญาตแก้วสุภา์หันมาที่หน้าจอเรียนในคลิปวิดีโอก่อนตั้งใจเรียนนะคะอ่าต่อเลยค่ะไปขายให้กับคนที่รับซื้อของเก่าครับผมจึงนำเงินที่ได้มาไปเล่นเกมหมดเลยครับเบิ้มนำขวดพลาสติกไปขายเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ต่เบิ้มไม่ควรที่จะนำเงินที่หามาได้นำไปใช้ใจ่ายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ค่ะควรนำเงินที่ได้ไปเก็บออมหรือซื้อสิ่งของที่จำเป็นกับเรามากกว่าค่ะครับคุณครูน้องๆคะเมื่อน้องๆมีไรายได้จากการทำงานแล้วน้องๆก็สามารถนำเงินที่ได้ไปใช้ใจ่ายที่มีประโยชน์ได้นะคะเช่นนำไปหยอดกระปุกหรือฝากธนาคาร ซื้อรองเท้าเป็นต้นซึ่งในการหารายได้เพิ่มเติมนั้นเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อีกแรงนะคะเมื่อเราหาเงินเองได้แล้วเราก็ควรที่จะเห็นคุณค่าของเงินเพราะเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาใช้จ่ายในชีวิตประจําวันได้นั้นยากลำบากมากนอกจากนั้นเราควรทำงานที่สุจริตนะคะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วใกล้จะปิดอาเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าจ้าหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเ้านะคะหนังสือวิชาสังคมศึกษานะคะหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าอธิสราหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเ้าค่ะ เปิดแล้วคะ่ชะชั้นนัการหนรังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะอ่านนักเรียนดูนะคะหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านักเรียนเห็น,นสือตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยใช่เห็นไหมคะลูกที่เขาเขียนว่าเลขสองไทยการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสม นะคะบรรทัดต่อมาเขาบอกว่าการหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่นักเรียนสามารถทาได้ในช่วงเวลาว่าวิชาอะไรอย่าชื่ออย่ชื่อฮะวิชาอะไรวิชาอะไรอ่ะ,ช,อะอชนาทีคุณครูบอกตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่าสังคมคุณครูถามนะัคุณครูถามหนูว่าหยิบหนังสือมาหรือยังหนูบอกว่าหยิบแล้ว ตอนนี้เขา<ะ>เขาเรียนได้กลางคาบแล้วเนี่ยเรียนได้ครึ่งหนึ่งแล้วหนูรีบไปหยิบหนังสือวิชาสังคมมาเลยนะคะอ่ะเรามาเรียนกันต่อนะคะการหารายได้ในที่สุจริตและเหมาะสมเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่นักเรียนสามารถทำได้ในช่วงเวลาว่างอ่ะเราจะทำได้ช่วงเวลาว่างยกตัวอ,อย่างเช่นช่วงปิดเทอมปิดเทอมของหนูหนูสามารถหารายได้ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะซึ่งการที่นักเรียนนะคะจะวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมมีหลายวิธีเลยนะคะมีหลายวิธีเลยนะ,ะ,ย,ย,นะะยกตัวอย่างเช่นช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะนักเรียนเห็นในหนังสือไหมคะหน้าที่109ช่องสีน้ำเงิน นะช่องสีน้ำเงินเขาบอกว่าการช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านก็ถือว่าเป็นาการหารายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนก็อาจจะมีทิปให้าวันนี้ช่วยทำงานบ้านในช่วงปิดเทิมอาจจะมีทิปให้ห้าบาท1ิบบาทหรือว่า,าเราอาจจะช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปิดเทอมก็ได้นะคะอ่ะ เขาบอกว่าการช่วยนะคะพ่อแม่ทางานเช่นช่วยพ่อแม่ขายของบ้านใครขายของอ่าบ้านใครขายของก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของนะคะบางบ้านเขาก็จะปลูกผักขานักเรียนก็ช่วย คุณพ่อคุณแม่ปลูกผักขายนะคะทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ,ะถ้านักเรียนนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะนักเรียนก็จะช่วยทำให้ครอบครัวของนักเรียนนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ,ะธนาพาสคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่าปลูกผขายอ๋อเก่งมาก,ก,มากอ่ปลูกผักขายอ่ะต่อไปนักเรียนไฮไลท์เลยค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าในช่องสีน้ำเงินนักเรียนเห็นไหมไฮไลท์คำว่าการช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะเนี่ยค่ะหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าในสินเงินอัอนนี้ การช่วยพ่อแม่ทำงานไฮไลท์เสร็จแล้วนะอะต่อมาเช่นช่วยพ่อแม่ขายของนะคะยกตัวอย่างบ้านอะบิราลอยสวาย่างเขาขายกะเผาติดดินนะคะเขาก็จะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายทุกวนันก็คือช่วยทำงานด้วยบวก,กับเรียนไปพร้อมกันอันนี้เก่งมากนะคะนักเรียนนำตัวอย่าง ของอลิกซาลายสวายไปเป็นตัวอย่างได้นะคะเด็กคนนี้เขาทั้งช่วยพ่อแม่ขายของและก็เรียนหนังสือไปพร้อมๆกันนะคะไฮไลท์ต่อเลยนะคะทำได้ทำให้ทำให้ครอบครัวนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น นักเรียนไฮไลท์เลยนะคะการช่วยพ่อแม่ทํางานเช่นช่วยพ่อแม่ขายของทําให้ครอบครัวมีไรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ,อะนอกจากการช่วยพ่อทำงานบ้านแล้วอาชีพที่สุจริตและเหมาะสมกับนักเรียนก็ยกตัวอย่างเช่นรับจ้างทํางานบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็น บ้านคุณยายคุณยายอาจจะจ้างนักเรียนทํางานบ้านให้หน่อยเน,นี้ยค่ะอันเด่งก็รับจ้างทางานบ้านกวาดบ้านถูบ้านเช็ดปูนบางคนซักผ้าเป็นนะคะรดน้าต้นไม้นะคะูกผักขายนะคะอันนี้อ่าสองอาชีพนี้เป็นอา,อาชีพที่เชอร์ยกตัวอย่าง ที่เป็นอา,อาชีพที่สุจริตและเหมาะสมกับนักเรียนในช่วงปิดเทอมนะคะต่อมาเรามาตอบคำถามกันนะคะขอ้อใดเป็นการหาไรายได้ที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนก,ก็การขายของในเวลากลางคืนขอใครส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้าน พอควายปลูกพ,พักค้นตัวไปขายงงทำอาหารตามสัง่งขายนักเรียนดูนะคะคำถามเขาบอกว่าข้อใดเป็นการหาไรายได้ที่เหมาะสมนะคะคำถามเขาบอกว่าหาไรายได้ที่เหมาะสมสำหรับตัวนักเรียนนะคะถ้าเราจะขายของเวลากลางคืนนะคะนักเรียนอันเนี้ย เป็นการหารายได้ที่เหมาะสมกับนักเรียนไหมคะไม่ค่ะในเวลากลางคืนไม่นะคะเพราะว่าไม่คยังเป็นเด็กอยู่นักเรียนยังเป็นเด็กอยู่นักเรียนจะไปขายของตองกลางคืนเนี่ยค่ะไม่ได้นะคะนักเรียนจะส่งหนังสือพิ์ตามบ้านนี้ได้ไหมคะได้ครับได้ครับ จริงๆแล้วก็ส่งได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ายังไม่เหมาะสมกับในวันของนักเรียนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตามบ้านนั้นนะคะเขาอันตรายหรือเปล่าเราไปพบเจอผู้คนที่แปลกหน้านะคะนักเรียนยังเล็กเกินไปนักเรียนยังอ่ายังไม่เหมาะสมสำหรับนักเรียนนะคะที่จะไปส่งหนังสือตามบ้านนะคุณลูกนะอ่ะเรามาดูข้อมููกันนักเรียนท,ทำอาหารตามสั่งขายอันเนี้ยเหมาะสมสำหรับนักเรียนไหมคะ ใช่ค่ะไช่ค่ะไม่ <S <'s <S ไม่ no ไม่เหมาะสมเพราะว่าอะไรคะนักเรียนยังทำอาหารบางเมนูยังไม่เป็นใช่ไหมลูกและอีกอย่างการทำอาหารอาหารตามสั <ahead> ال ่งขายเนี่ยจะต้องอยู่กับจะต้องอยู่กับไฟอยู่กับน้ำมันอยู่กับเตาแก๊สนะคะมันยังเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับหนูกันอยู่ฉะนั้นแล้วนะคะการทำอาหารตามสั่งขายยังไม่เหมาะสมกับนักเรียนใช่ไหมคะ อ่าข้อที่ถูกต้องก็คือปลูกผักสวนคกักวนครัวปปลูกผักสวนครัว,วปปไปขายนะคะเป็นอ่าการหาไรายได้ที่เหมาะสมสําหรับพวกหนูนะคะโอเคเรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ สรุปบทสริยเพื่อนนะคะทนิเชอร์หาอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะการหารายได้ที่ดีธนาวินธนาวินป,ปิดปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนหรืร้องเพลงให้เพื่อนฟังหรอมาสักครู่นี้หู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 ้หนูร้องเพลงอะไรแล้วกินอะโอเคอ่ะทิเชอร์อ่านบทสรุปให้ฟังก่อนนะคะก็คือ การหารายได้ที่สุจริตนะคะลูกเป็นสิ่งที่ดีแก่ตัวนักเรียนนะคะในช่วงเวลาปิดเทอมนะคะในช่วงเวลาปิดเทอมเช่นช่วยพ่อแม่ขายของอนะคะ,<อ>ะ,คะเพราะทำให้นักเรียนนะคะมีรายได้นะคะอ่ะเดี๋ยวทเทรเซอร์จะสุ่มเรียกนะ มันตางค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรตุจต,ตุจริตค่ะตุจริต,ตรนะคะกิตติภาค่ะคำนี้อ่านว่าอะไระเปิดใหม่ลูกเรียนครับเรียนครับนักเรียน อะชะาชนะทีน้น้องมินน้องมิ้นอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะนค,ะะคำนี้อ่านว่าอะไรไลด้ไได้ไไดเก่งมากอ่ะเก่งขึ้นแล้วนะน้องมิ้นนะอ่ะอีกข้อน<ล>ึอ่งอาริซารอยสว่างคำนี้อ่านว่าอะไร อลลาริสลาลอยสวา่างนีขายของค่ะค่ะขายของเก่งมากนะคะอ่ะทิเชอร์อ่านบสทสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือว่าการที่นักเรียนนะคะหาไรายได้ที่สุจริตเป็นสิ่งที่ดีกับนักเรียนในช่วงปิดเทอมนะคะยกตัวอย่างก็คือช่วยพ่อแม่ขายของนะคะหรือจาก รับจ้างทำงานบ้านใช่ไหมปูทางไปคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะทําให้นักเรียนมีรายได้และเราก็นารายได้ตรงเนี้ยมาซื้ออุปกรณ์การเรียนสิ่งที่จําเป็นกับนักเรียนยกตัวอย่างเช่นซื้อหนังสือซื้อถุงเท้าซื้อชุดน,นักเรียนนะคะยังสามารถแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะคะเรามาดูใบงานกันใบงานของนักเรียนนะคะสัก่นะรุ่อ่าขึ้นหน้าตอมั้ยึหมขึ้นไหมคะยองหรือยองหรืไม่คึ่นคึ่งครัไม่คึ้นค่ะตอนนี้ยังไม่ครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหม เงน้นแป๊บหนึ่งนะอ่ะนี่ขึ้นหรือยังขล้แล้วขแล้วค่ะแล้วคับโอเคนะคะไปของนักเรียนเรียนี่เป็นวิชาสังคมที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในเรื่องของการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนักเรียนต้องใส่ชื่อนะคะใส่ชื่อเด็กหญิงเด็กชาย ใส่ให้ถูกต้องนะคะนามสก,กุลใส่ให้ถูกต้องนะคะนักเรียนอยู่ห้อง3ทับ 2, 2> ยกตัวอย่างเด็กหญิงสมใจนามสก,กุลสมใจเลขที91เป็นก็ใส่เลขทีให้ครบถ้วนนะคะอย,อย่าใส่ชื่อผิดอย่าใส่เลขที่ผิดนะอ่คำถามเขาบอกว่าข้อที่เป็นอาชีพที่ควรค่ะและไม่เลือก ที่เป็นอาชีพไม่ควรทำนะคะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาถามว่าช่วยพ่อแม่ขายผักในช่วงปิดเทอมช่วยพ่อแม่ขายผักในช่วงปิดเทอมข้อที่หนึ่งนักเรียนควรจะตอบอะไรคะเลือกหรือไม่เลือก รับครับรับครับเลือกค่ะเลือกค่ะนักเรียนกดเลือกก็จะเป็นเสเดียวนะคะโอเคค่ะอย่างค่ะอย่างเช่นข้อนี้รับจ้างหลังการเวลาตีหนึ่งถึงตีสามอันนี้ค่ะนักเรียนควรจะรับไหมคะไม่ใช่ค่ะค่ะไม่ควรนักเรียนก็ไม่ต้องกดไม่ควรนักเรียนก็ไม่ต้องกด นะคะให้นักเรียนกดข้อที่ควรเลือกตาทำอาชีพที่ควรทำจากนั้นกดคำว่า finish check my answer นะคะแนนของเราก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะคะจากนั้นก็แถบหน้าจอส่งมาให้ในไลายกลุ่มห้อง understand yes ค่ะ อโอเค <Yeah. S 1> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเรียนคาที่สาเวลา10บโมงสีวิชาภาระศึกษาเอ้ยไม่ใช่วิชาลูกเสือขอโทษค่ะวิชาลูกเสือนะคะคุณครูไม่มั่นใจว่าวิชาลูกเสือเนี้ยมาเตอร์ต้นจะเรียนซูมสอนซูมหรือว่าเป็นทางคลิปวิดีโอนักเรียนก็รอติดตามเวลา10โมง40แล้วกันนะคะระหว่างนี้นักเรียนก็ไปพัก ไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยพอเวลาโมงสี่สิบนักเรียนก็เข้าเรียนต่อคาที่สามได้เลยในวิชาสุขศึกษาอันเดอร์สแตน y e เย e เย e s y e ั้งับความเคารพนักเรียนทั้งหมดทั้งความเคารพขอบคุณ,ค,ณรครับ,รบคุณครูค่ะกู y okay. ด u b y บายบายสวัสดีครับบาสวัสดีครับีน้องมงิ IDs ้นต์ต้องไปเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียนนะน้องมิ้นนะฮะโอ้คิงสค่ะคุณบายค่ะ